สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายนงมาชมสวน ชมพริก ชมสวนพริกสวนบักเขือมื้อสุดท้ายเบิ่งค่ะ ก่อนกลับเมืองไทยอาลัยเด้ คิดฮอดเด้ เบิ่งแหน่ค่ะ กำลังสิออกสุก กำลังสิเหิมหลายค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแหน่ อืม เฮ็ดจั่งใด กำลังสิออก เบิ่งบักเขือ เขือดำค่ะพี่น้องเบิ่ง อืม เบิ่งค่ะ อืม พู้นหน่วยพู้นสุกแล้วค่ะพู้นบักเขือดำหน่วยนั้นสุกแล้วพู้น นอนเอดเลดอยู่พู้น หน่วยบักใหญ่ สีเหลืองเหลืองนั่นสุกแล้วค่ะ สิได้เอาแนวอยู่หน่วยนี้ อืม นี่สิเอาหน่วย สิเอาแนวหน่วยนี้ไว้ปลูกปีหน้า สุกแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองค่ะ อะ นอนอยู่นี่ล่ะ นอนท่ายายนงอยู่นี่เด้อ นอนเอดเลดอยู่นี่ ค่ะพี่น้อง คิดฮอดเด้ ยายนงแฮ่งสิ ก่อนกลับเมืองไทยก็ได้มาชมมาเบิ่งซะก่อน แหน่ เห็นกันทุกมื้อ บัดทีนี้ก็สิจากไปหลายมื้อหลายวัน อืม บักอัน บักหูด มะกรูดน่ะ เบี้ยบักหูดกำลังงามค่ะพี่น้อง กำลังใสอ่องตองแองแตงขึ้นมา บักนาวก็กำลังงาม โอ้ย กลับไปนี่ก็สิ ผู้ใดสิดูแลให้ดีคือจั่งยายนง พ่อบ้านเพิ่นก็บ่มี บ่ค่อยมีเวลาค่ะ รดน้ำรดในเอาใจใส่คือยายนงเบิ่งแหน่ ค่ะ เบิ่ง บักอัน หุ่งก็มีค่ะพี่น้อง จักสิพ้นอันหิมะลงก่อนรึใดบุ ก็สิตายถิ้ม คือสิบ่ได้กินหน่วยดอก บักพริกก็กำลังออกหน่วยค่ะ บักพริกหวานสีเหลืองค่ะ อืม อืม เขือดำเขือม่วงกำลังออกหลาย อืม เขือดำค่ะพี่น้อง โหระพาค่ะ โหระพาพันธุ์เล็ก พันธุ์พื้นบ้านเรานี่ล่ะค่ะนี่นี่ หอมคักขนาดหอมดีอุบาทว์ อันที่ออกหลายหลายพู้นก็แซมกันไปพู้น ก็จักว่าเบี้ยหยังแหน่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาพู้น โหระพาดำก็มี กะเพราดำก็มี ผักอีตู่อิหยังก็มี ปนเปกันไปค่ะในแปลง แปลงนี้คือแปลงทดลองค่ะ ยายนงเอาปลูกใส่กันไปหมดแปลงเดียวกันบ่เป็นระเบียบดอกค่ะ แปลงนี้ จักหยังเป็นหยังยายนงก็สิเอามาลงแปลงเดียวกันนี่ค่ะ อืม บักเขือ เบิ่ง เบิ่งกำลังงามเบิ่งแหน่พี่น้อง บ่ได้กินดอกยายนงนั่นน่ะ อันผู้อยู่พู้นล่ะพ่อบ้านเพิ่นพู้นล่ะ กินบ่กินก็แล้วแต่เพิ่น พู้นน่ะ หน่วยนั้นหั้นบักใหญ่หนึ่งพู้น พู้น เบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังออกมางาม ใหญ่กว่ากำปั้นเอาโลด อืม เบิ่ง นี่แหม บักพริกพันธุ์นี้บ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่ผงนัวยากค่ะ มันเผ็ด อั่น แซ่บเผ็ดนัว อืม เบิ่งพี่น้อง ผักอีตู่กะ ออกหลายพู้นน่ะ เบิ่งผักอีตู่แหน่ เบี้ยน้อยน้อยก็กากซากขึ้นมานำพู้นพู้นหลายหาย อืม พริกพันธุ์นี้ค่ะ ออกหลาย อืม ดกคักค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์ชี้ฟ้าพันธุ์เมืองไทยเรานี่ค่ะนี่ กำลังสุกเดี๋ยวยายนงก็สิเก็บ ไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ไว้กินปีหน้า แต่ว่าก็สิ นี่ซุมมันเขียวๆก็สิ คันอั่น หิมะลงบ่บุ อืม อันนี้หวานค่ะนี่ อันนี้พันธุ์หวานเนี่ย สุกแล้วกับหน่วย หน่วยนั้นก็เหิม อืม นี่ก็ เหิมแล้วค่ะนี่ พริกหวานค่ะ อืม นี่มาเบิ่งพันธุ์นี้ค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ บักพริกพันธุ์นี่ พริกหวานพันธุ์นี้นั่นออกเผ็ดจักหน่อยค่ะบ่บ่หวานจืดค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งพริกหวานพันธุ์นี้ออกเผ็ดจักหน่อยเด้อเผ็ดแซ่มๆจักหน่อยแซ่บค่ะพี่น้องพันธุ์นี้ นี่ อุบาทซะ งามให้ หน่วยนี่เหิมแล้วค่ะสองหน่วยนี่นี่ สองหน่วยติดกัน อืม เดี๋ยวเอาไม้สักไว้เด้อค่ะพี่น้องเพราะหยังว่าติ ที่สักไว้นี่คือมันล่มอันพายุอันมา พายุอันทอร์นาโดมาค่ะเมืองดาลัส มันก็ล่มเป็นราวก็ได้ตื่นเช้ามาก็ได้มาหาสักไว้เนี่ยค่ะเอาไม้สักไว้มัดไว้เด้อค่ะอันนี้พันธุ์เม็กซิโกค่ะนี่ พริกพันธุ์นี้พันธุ์เม็กซิโกค่ะหน่วยแบบนี้ กำลังเหิมค่ะ นี่ค่ะ หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง กำลังงามบักพริกยายนงกำลังงามมีหลายพันธุ์ มีหลายพันธุ์นับบ่ไหว แต่ละพันธุ์นี่เพราะว่ามันบ่ทันออกมาเห็นอั่นบางพันธุ์มันก็บ่ทันเห็นหน่วยแหมค่ะบ่ทันได้เห็นหน่วยมันว่ามันเป็นรูปร่างจั่งใดหน่วยมันอันนี้ผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่พันธุ์ฝรั่งค่ะนี่ผักอีตู่ขาว อืม มีของไทยมีของฝรั่งเด้ค่ะผักอีตู่ก็ได้ นะคะนี่ก็หลายพันธุ์ค่ะนี่นี่เบิ่งบักพริกพันธุ์นี่ ค่ะคันเห็นหน่วยมันออกมาจั่งสิรู้ว่าความแตกต่างมันเป็นพันธุ์อิหยังแหน่ค่ะพี่น้องนี่ก็อีกพันธุ์หนึ่ง นั่นก็อีกพันธุ์หนึ่ง นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่งเด้อค่ะเบิ่งนี่ นี่พริกพันธุ์นี่ก็แซ่บเด้อค่ะนี่นี่ เป็นนัวๆค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่ผงนัวยากบักพริกยายนง อืม เบิ่งค่ะ คิดฮอดเด้ ยายนงก็สิไปโดนเติบอยู่ค่ะ กว่าสิกลับมาพู้นน่ะ กำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งบักพริกสวนพริกยายนงแหน่ มื้อวานนี่ก็ไปเบิ่งสวนหนึ่งอีกแล้วที่เป็นบักพริกพุ่มพวงนั่นค่ะ ไปอำลาบักพริกพุ่มพวงแล้วมื้อวาน มื้อ มื้อนี้ก่อนกลับ ก่อนเดินทางยายนงมาอำลาอั่นบักพริกแปลงนี้ สวนผักแปลงอันผสมผสานนี่สารพัดอย่างนี่ค่ะ เบิ่ง อืม เบิ่งอันโหระพาอันพันธุ์ดำ โหระพาดำ โหระพาขาว แล้วก็อันใบกะเพรา ต้นกะเพรา เบี้ยกะเพราเต็มอยู่พู้นออกมาเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง อืม อยู่นำกันจักสิกินแบบใดแหน่ล่ะ ปนเปกันไป จักว่าผักอีตู่ จักว่าโหระพา จักว่าผักอัน เบิ่งแหน่ กลิ่นแปลกแปลกเด้อ ก็สิบวกกันแล้วนี่ อืม เบิ่งบักพริกพันธุ์หวานเด้อค่ะ พริกม่วงหวานนี่ค่ะ เบิ่งยอดเพิ่นแหน่ งามหายงามเฮือนค่ะพี่น้อง ขนาดยายนงตัดไปใส่อ่อมหลายเทื่อแล้วยอดมันนี่ค่ะ อืม เบิ่งหน่วยนี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่สะออนบ่ค่ะ หน่วยใหญ่กว่ากำปั้น หน่วยบักใหญ่พู้นน่ะ กำลังแดงกำลังเริ่มสุกค่ะ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาสะออนซอยยายนงแหน่ บักพริกม่วงยายนงงามงามเด้ค่ะ เบิ่ง เบิ่งพริกม่วงเด้ค่ะเนี่ย พริกหวานม่วง เบิ่งแหน่ นี่กำลังเหิมค่ะเนี่ย เนี่ยกำลังเหิม นี่ นี่ค่ะ เหิมแล้ว นี่หน่วย อันนี้หน่วยดิบค่ะ สิเป็นสีม่วงม่วงเบิ่งพี่น้องงามงามสีเพิ่น ดกค่ะต้นนี่ พุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ตารางพุ่นพู้น พุ่น สีม่วงม่วงพุ่นค่ะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งเด้อค่ะนี่ นี่ เบิ่งในใบเนี่ย งามหายกำลังจอดอกจอหยังออกมาบ่ทันได้เห็นพุ่นละยายนงกลับมาพุ่นละคันบ่ตายก่อนก็สิเห็นมันนะคะพุ่นน่ะจักแม่นพันธุ์หยังเนี่ยค่ะพุ่นข้างในพุ่นมีฮอดมันเทศมันแก้วพุ่นเด้อค่ะพุ่นเป็นป่าอยู่ข้างในพุ่น อันนี้ก็ อันนี้ก็อันเป็นเครือขึ้นน้ำขึ้นน้ำต้นไม้นี่ก็อันบักบักแปบเด้อค่ะจักบักถั่วจักบักแปบล่ะปนเปกันไป อืม เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่อันผักอัน อันของเพิ่นค่ะ ของคุณพ่อบ้านเพิ่นเอามาปลูกอะเป็นอันสมุนไพรอันฝรั่งเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเอามาปลูกเพิ่นเฮ็ดกิน โอ๊ย นี่ค่ะ อันใบน้อยๆนี่ก็แม่นค่ะ นี่นี่นี่สมุนไพรเพิ่นเพิ่นเอามาปลูก นี่ค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ ใบน้อยๆนี่ก็แม่นค่ะ มาปลูกแล้วยายนงก็เอามาสารพัดมาลงนำกัน อันนี้กับผักนี่ก็อันผักที่ใส่อ่อมค่ะเนี่ย ผักขาดน้อยบ้านเฮานี่ค่ะนี่ นี่ นี่ผักขาดน้อย อืม นี่ผักปังค่ะพี่น้องเบิ่งผักปังยายนงงามงาม นี่ก็บักพริกอีกพันหนึ่งโอ้ยต้นละพันสองพันโอ้ยเบิ่ง เบิ่งผักปังยายนงค่ะเบิ่ง กำลังงาม นี่กะเพราค่ะ อันนี้แฮ่งสิงามค่ะเบิ่ง อันนี้แฮ่งงามสุดค่ะนี่เบิ่ง โหระพายายนง ใบใหญ่ใหญ่ยอดใหญ่ใหญ่พี่น้อง อืม นี่ไงนี่ก็ผักแพรวค่ะปนกันไปค่ะพี่น้องบ่เป็นระเบียบดอกเด้อสวนยายนงนะ เพราะว่ามันเป็นแปลงทดลองค่ะแปลงนี้เอาทุกอย่างมาลงนำกันค่ะ นี่ผักแพรวยายนงยิ่งตัดยิ่งออกยิ่งเด็ดยิ่งออกค่ะเด็ดไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บกับก้อยกุ้งค่ะ ไป เป็นไงพี่น้อง อืม อันนี้ก็พริกหวานอีกพันหนึ่งค่ะ เริ่มแล้วนะเริ่มจะออกดอกออกหน่วยแล้วนะอืม โอ้ยบาดที่นี่ก็สิคิดฮอดสวนผักยายนงก็สิ ฟ้าวกลับค่ะพี่น้องบ่ไปโดนดอก อืม ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องสะออนเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะยายนงก็สิฟ้าว ค่ะสิเดินทางแล้วก็สิฟ้าวมาตัดอันหน่วยสุกมันไปใส่อันหน่วยใดมันสุกก็สิตัดไป เก็บไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะกับยายนงพาเลาะค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆชัดๆนี่บักพริกม่วงค่ะพี่น้อง